สวัสดีครับเพื่อนๆคิดดีแล้วอยากทำอะไรก็ทำนะครับ ก็สวัสดีนะครับ เพื่อนๆทุกท่านเลยนะครับรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่สนับสนุนกดติดตามช่องนะครับผมขอบพระคุณมากครับก็วันนี้นะครับผมจะจัดให้นะครับผมตามใจคอมเมนต์ที่คอมเมนต์มานะครับ เหรียญนะครับที่คอมเมนต์มานะครับ ก็คือเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับ ฉลองสิริราชสมบัติครบ50ปีนะครับจำนวนหน้าเหรียญก็คือ20บาทรัชกาลที่9นะครับหรือว่าเหรียญ20บาทกาญจนาภิเษกนั่นเองนะครับเหรียญ20บาทนะครับ เป็นแบบที่ระลึกกาญจนาภิเษกนะครับจะเป็นแบบ บล็อกพิมพ์พระเศียรตรงนะครับก็คือด้านหน้านะครับหรือว่าด้านหัวกับด้านก้อยนะครับจะหันชี้ไปทางเดียวกันนะครับเวลาเราพลิกเหรียญนะครับเขาเรียกว่า พิมพ์แบบพระเศียรตรงนะครับอันนี้เป็นแบบปกตินะครับผม แต่นะครับวันนี้เราจะมา คุยถึงรายละเอียดนะครับที่เพื่อนๆได้ถามมานะครับจากคอมเมนต์นะครับก็มีคนส่งนะครับ มาหลายคนเลยนะครับถามว่านะครับ เหรียญ20บาทกาญจนาภิเษกเนี่ยนะครับปี39เนี่ยนะครับ นิยมเล่นไหมนะครับถ้าเล่นกันนะครับเขาจะเล่นกันราคาเท่าไหร่นะครับมีราคาซื้อเท่าไหร่นะครับ ก็ต้องตอบเพื่อนๆเลยนะครับ ก็เล่นกันอยู่นะครับเป็นบางท่านนะครับแต่ก็จะมีเป็นบางบล็อกนะครับที่ก็ ราคาแรงๆนะครับแล้วก็นิยมเล่นกันนะครับ รุ่นนี้นะครับ20บาทกาญจนาภิเษกนะครับ ปี 2539 นะครับมีด้วยกันนะครับ3แบบนะครับ3บล็อกด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบล็อกธรรมดาเลยนะครับเป็นบล็อกที่หาง่ายนะครับ จะเป็นแบบเนื้อนิกเกิลนะครับผม ก็ เขาจะเรียกว่าเป็นแบบที่ผลิตในประเทศไทยนะครับ จะเรียกอีกแบบหนึ่งก็คือแบบ มีอุณาโลมนะครับอุณาโลมก็คือเป็นตัว เหมือนตัวสักนะครับเป็นตัวหนังสือนะครับที่อยู่ใน ตรงกลางนะครับตาสัญลักษณ์กาญจนาภิเษก ถ้าเพื่อนๆมองดีๆเนี่ยจะเห็นตัวหนังสืออยู่เห็นไหมครับ บางคนเขาจะเรียกว่า มีอุนะครับถ้าเรียกเต็มก็คืออุณาโลมนะครับผม อันนี้แบบมีอุณาโลมนะครับ ก็จะเป็นแบบธรรมดานะครับที่ผลิตเยอะนะครับก็ค่อนข้างเจอเยอะนะครับหาง่ายนะครับ ก็อยู่ที่บางคนนะครับเล่นนะครับบางคนก็ไม่เล่นนะครับบางคนก็จะเล่นแต่เป็นเหรียญที่ใหม่ๆ UNC นะครับ แต่ราคานะครับก็มีอยู่นะครับราคาที่เขาเล่นกันนะครับเป็นเหรียญใหม่นะครับอยู่ที่60บาทนะครับผม แล้วก็มีอีกบล็อกหนึ่งนะครับเป็นบล็อกหายากนะครับ เป็นบล็อกที่ผลิตต่างประเทศนะครับ บล็อกนี้นะครับ จะเรียกว่าบล็อกไม่มีอุณาโลมนะครับหรือว่าบล็อกไม่มีอุนะครับสังเกตที่ตรงกลางนะครับ สัญลักษณ์ของกาญจนาภิเษกนะครับ จะไม่มีตัว หนังสือนะครับจะไม่มีรอยสักตัวหนังสือลงไปนะครับ จะเป็นแบบเกลี้ยงๆไปเลยนะครับผมอันนี้เขาเรียกว่าไม่มีอุนะครับ บล็อกนี้จะหายากกว่าบล็อกที่มีอุนะครับผมก็ราคานะครับที่เขาเล่นนะครับในตลาดนักสะสมนะครับตัวนี้จะนิยมมากกว่านะครับก็จะเล่นกันอยู่ที่นะครับ100ถึง120 บาทนะครับแต่ก็เป็นบางท่านนะครับราคาไม่ตายตัวนะครับผม แล้วก็นะครับ มีอีกบล็อกหนึ่งนะครับเป็นบล็อกที่มีความจุดเด่นนะครับความพิเศษเลยเรามองปลาดเดี๋ยวนี้รู้เลยนะครับ อีกบล็อกหนึ่ง ของเหรียญ20 บาทกาญจนาภิเษกปี 39 ก็คือ เป็นบล็อกแบบขัดเงานะครับผม บล็อกแบบขัดเงานะครับอย่างที่บอกนะครับเรามองปุ๊บเราก็จะเห็นเลยว่ามันเงากว่ากันเยอะเลยนะครับเงาวับเลยนะครับอันนี้เป็นบล็อกที่ผลิตน้อยนะครับไม่ค่อยจะเจอกันนะครับนักสะสมต้องการเลยแหละนะครับ ราคานะครับที่ เขาเล่นกันนะครับในตลาดสะสมนะครับก็อยู่ที่800 บาทนะครับผมอันนี้ผมตั้งเป็นราคากลางไว้นะครับราคาจะไม่มีการตายตัวนะครับก็เล่นกันอยู่ที่ประมาณนี้ครับ800 บาทในแบบขัดเงานะครับ แต่ที่เห็นนะครับเพื่อนๆถามมากันก็จะเป็นแบบเนื้อนิกเกิลธรรมดานะครับแบบมีอุกับไม่มีอุนะครับขัดเงานี่ยังไม่เคยเห็นใครส่งมาเลยนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ อยู่ที่ความนิยมประมาณหนึ่งนะครับอยู่ที่บล็อกด้วยนะครับผมก็หวังว่านะครับจะตอบโจทย์กับเพื่อนๆนะครับที่คอมเมนต์มานะครับ ฝากนะครับกดติดตามผมด้วยนะครับผมแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ